สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลเดือนมิถุนายน สำหรับเดือนมิถุนายนนี้ระยะวันที่1ถึงวันที่14มิถุนายนดาวศุกร์เจ้าเรือนวินาศโคจรสถิตภพมรณะ ส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นผู้ที่โชคดีรอดพ้นจากหายนะและภัยพิบัติทั้งปวงอีกทั้งตลอดเดือนนี้ดาวพฤหัสเจ้าเรือนอริโคจรสถิตภพมรณะส่งผลให้เจ้าชะตาปราศจากศัตรูและผู้ที่คิดร้ายทั้งปวงหากผู้ใดคิดร้ายก็จะแพ้ภัยไปเอง ดาวที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลตลอดเดือนนี้ ดาวอังคารเจ้าเรือนกดุมภะภพแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรและดาวอาทิตย์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพที่ดีมีตำแหน่งดาวที่ดีและดาวเสาร์มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากทั้งด้านการเงินด้านการงานด้านโชคลาภและด้านคู่ครองความรัก ทำให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตา อยู่ในสภาวะที่มีความเบิกบานร่าเริงแจ่มใส อีกทั้งยังมีความสุขกับรายได้และผลประโยชน์ที่ได้รับไปจนตลอดทั้งเดือน สำหรับดาวที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลจะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรต่อเจ้าชะตารับฟังได้ดังคำพยากรณ์ต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงินดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีตุลคือดาวอังคารโคจรสถิตภพปัตตนิมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรช่วงนี้สภาวะด้านการเงินจะมั่นคงถาวรเป็นอย่างมากเพราะดาวแห่งการเงินเป็นดาวเกษตรแต่ด้านการเงินอาจจะมีความไม่แน่นอนอยู่บ้างเพราะดาวอังคารดาวแห่งการเงินโคจรวิปริตด้านการเงินอาจจะมีการล่าช้าอยู่บ้างแต่ก็อยู่ในทิศทางที่ดีที่จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำในภายหลังช่วงนี้ถ้าได้ร่วมลงทุนธุรกิจด้านการเงิน หรือหาเงินร่วมกับคู่ครองคนรักหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้ามธุรกิจด้านการเงินจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ช่วงนี้จะมีการริเริ่มสร้างผลงานหาเงินใหม่ๆโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาพัฒนาด้านการหาเงิน ระยะแรกอาจจะต้องใช้ความพยายามมุมานะด้านการหาเงินอยู่บ้าง แต่ก็จะได้ประโยชน์ด้านการเงินอย่างสูงคุ้มค่าในภายหลัง อีกทั้งช่วงนี้ธุรกิจการหาเงินที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินโดยตรงเช่นการหมุนเงินการออกเงินกู้หาดอกเบี้ยการเป็นนายทุนด้านการเงินการเป็นตัวแทนนายหน้าติดต่อธุรกิจด้านการเงินและด้านการค้าขายทุกชนิดจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมากสร้างรายได้และผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างสูงอีกทั้งจะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาและการเดินทางระยะใกล้ๆในธุรกิจด้านการเงินส่งผลให้มีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดสำหรับข้อควรระวังด้านการเงินระยะนี้จะมีกระแสเงินเข้ามาอยู่เป็นจำนวนมากดังนั้นพึงระวังมิตรสหายบริวารลูกน้องและผู้ใหญ่บางคนอาจนำความเสียหายด้านการเงินมาให้ทำให้รายได้ด้านการเงินอาจเกิดความล่าช้าหรือได้มาไม่ทันตามกำหนดเวลา ดังนั้นจึงอย่าไว้ใจใครด้านการเงินให้มากนัก ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอังคารดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพปัตตนิมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรโยกกับดาวเสาร์ที่เป็นทั้งเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนปุตตะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่ทรหดอดทนคู่ล่าช้าอีกทั้งยังโยกกับดาวเกตเป็นคู่เสริมพลังและเล็งลัคนา จึงส่งผลดีและผลเสียด้านการเงินดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ 14 มิถุนายนช่วงนี้ดาวอาทิตย์ดาวพุธและดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีเมถุน โคจรสถิตภพสุภะ ช่วงนี้สภาวะด้านการเงินดีกว่าช่วงต้นเดือนเป็นอย่างมากช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากรูปแบบของการซื้อมาขายไปด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะอาคารร้านค้ารายได้ด้านการเงินที่มาจากการขนส่งทุกชนิด และรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านการค้าขายสำหรับด้านการเงินที่มาจากธุรกิจต่างๆในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศช่วงนี้ก็ยังคงอำนวยผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างไม่ขาด อีกทั้งยังมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้รับมรดกพินัยกรรมหรือมรดกตกทอดด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ สำหรับธุรกิจด้านการหมุนเงินก็ยังคงส่งผลดีด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนมิถุนายน สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีตุลตลอดเดือนมิถุนายนนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีตุลคือดาวจันทร์ สำหรับช่วงวันที่1ถึงวันที่14มิถุนายนนี้ด้านการงานอยู่ในสภาวะที่ดีมีความมั่นคงถาวรเจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่มีความขยันขันแข็งด้านการงานเป็นอย่างมาก มักมองเห็นช่องทางในงานใหญ่ที่มีรายได้สูงได้เป็นอย่างดี ช่วงนี้การลงทุนธุรกิจหรือการทำงานถ้าได้ร่วมทำงานกับคู่ครองคนรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้ามโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จจะมีเป็นอย่างสูงช่วงนี้จะมีงานใหญ่เข้ามาให้ทำเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะอาคารร้านค้าและงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการขนส่งทุกชนิด อีกทั้งจะมีงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินโดยตรงเข้ามาให้ทำเช่นงานเกี่ยวกับการเป็นนักธุรกิจด้านการเงินการวิ่งเต้นติดต่อเจรจาตัวแทนนายหน้าด้านการเงินงานที่เกี่ยวกับด้านการธนาคารและงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการค้าขายอีกทั้งจะมีงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์ และธุรกิจการงานที่มาจากการเดินทางระยะใกล้ๆ อีกทั้งจะมีการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆที่ทันสมัยโดยบุตรบริวารนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาให้พัฒนาด้านการงานและจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี สำหรับด้านการงานอาจจะมีการล่าช้าอยู่บ้างแต่ก็จะประสบผลสำเร็จด้านการงานเป็นอย่างสูงคุ้มค่าในภายหลัง วันที่ 14 มิถุนายนไปจนตลอดทั้งเดือน ช่วงนี้ด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองและพัฒนาก้าวหน้าขึ้นมากกว่าช่วงต้นเดือนด้านการงานในช่วงนี้ถ้าได้ทำงานในที่ที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิมมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีสำหรับพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการค้าขายทุกชนิดด้านการค้าขายจะเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก จะมีลูกค้าขาประจำรายใหญ่เงินดีเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมและจะได้เป็นเจ้าของกิจการของตนเองสำหรับผู้ที่มีกิจการเป็นของตนเองอยู่แล้วด้านการค้าขายจะมีการริเริ่มขยายสาขาเพิ่มมากขึ้น สำหรับผู้ที่ทำงานประจำเช่นทำงานบริษัทห้างร้านโรงงานรับเหมารับจ้างรับราชการหรือผู้ประกอบธุรกิจงานกลางคืนด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองและมีผลงานมากขึ้นอีกทั้งยังมีโอกาสที่จะได้รับหน้าที่ไปดูงานยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ สำหรับช่วงที่ดีที่สุดในด้านการงานหรือการริเริ่มลงทุนประกอบอาชีพการงานอยู่ในช่วงระหว่างวันที่ 6 ถึงวันที่ 13 มิถุนายน ช่วงนี้ดาวจันทร์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพสุภะภพกัมมะและภพลาภะช่วงที่ดาวจันทร์โคจรสถิตภพสุภะประมาณวันที่ 6 ถึงวันที่ 8 มิถุนายนช่วงนี้ดาวจันทร์โคจรสถิตภพสุภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาภิมุขช่วงนี้ด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองและพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมากสำหรับด้านการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์และงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี การริเริ่มลงทุนด้านการงานการค้าขายหรือเริ่มต้นลงทุนในธุรกิจใดๆใช้ช่วงนี้ดีที่สุดครับ ช่วงประมาณวันที่ 8 ถึงวันที่ 11 มิถุนายนดาวจันทร์โคจรสถิตภพกัมมะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรและดาวพละจันทร์ช่วงนี้ด้านการงานจะมั่นคงถาวรเป็นอย่างมาก เจ้าชะตาจะมีงานทำอยู่อย่างไม่ขาดโอกาสที่จะจับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงมักจะมีเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอๆถ้าจะริเริ่มลงทุนในธุรกิจการงานใดๆ ใช้ช่วงนี้ครับระยะที่ดาวจันทร์โคจรสถิตภพลาภะเป็นดาวปทุมเกณฑ์ช่วงระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 13 มิถุนายนช่วงนี้เจ้าชะตามักโชคดีด้านการงานอยู่อย่างเสมอๆเจ้าชะตาจะได้เพื่อนร่วมงานที่ดีและมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือด้านการงานอยู่อย่างตลอดอีกทั้งจะมีงานใหญ่ที่เป็นรายได้พิเศษนอกเหนือไปจากงานหลักเข้ามาให้ทำสร้างผลประโยชน์และรายได้ด้านการงานให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากถ้าจะริเริ่มลงทุนในกิจการใดๆใช้ช่วงนี้ครับ สำหรับช่วงที่ดีที่สุดอีกช่วงหนึ่งในการริเริ่มลงทุนในธุรกิจต่างๆคือช่วงระหว่างวันที่ 16 ถึงวันที่ 20 มิถุนายน ช่วงนี้ดาวจันทร์โคจรสถิตภพตนุและภพกดุมภะ ระยะประมาณวันที่ 16 ถึงวันที่ 18 มิถุนายนช่วงนี้ดาวจันทร์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพตนุมีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรและดาวพละจันทร์ ระยะนี้เจ้าชะตาจะมีงานทำอยู่อย่างไม่ขาด การงานด้านต่างประเทศจะมั่นคงถาวรและประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีโอกาสที่จะได้จับงานใหญ่มักจะมีเกิดขึ้นอยู่อย่างบ่อยครั้ง ช่วงนี้ก็เป็นอีกช่วงครับถ้าจะริเริ่มลงทุนกิจการใดๆมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างสูงในภายภาคหน้า ระยะวันที่ 18 มิถุนายนถึงวันที่ 20 มิถุนายน ช่วงที่ดาวจันทร์โคจรสถิตภพกดุมภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิจแต่การที่ช่วงนี้ดาวอาทิตย์เล็งดาวจันทร์และดาวศุกร์มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเล็งดาวจันทร์ทำให้ดาวจันทร์ฟื้นจากความเป็นดาวนิจจึงส่งผลดีด้านการงานและการเงินแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ช่วงนี้จะริเริ่มลงทุนด้านการเงินที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงิน และด้านการงานในต่างถิ่นต่างแดนและต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี สำหรับวันและเวลาดังกล่าวที่ดาวจันทร์โคจรผ่านที่ไม่ได้กล่าวไว้ณที่นี้ ดาวจันทร์โคจรสถิตภพต่างๆมีแนวโน้มและทิศทางที่จะส่งผลดีด้านการงานให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีตุลตลอดเดือนมิถุนายนนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของคู่ครองความรัก ดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีตุลคือดาวอังคาร ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนโคจรสถิตภพปัตตนิ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรสำหรับดาวศุกร์ดาวแห่งความรักอีกหนึ่งดวงระยะวันที่1ถึงวันที่14มิถุนายนช่วงนี้โคจรสถิตภพมรณะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรส่งผลให้ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนโสดมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้พบรักผู้ที่ได้พบจะเป็นผู้ที่มีรักแท้ซื่อสัตย์จริงใจเป็นคู่สร้างคู่สมกันมาแต่ปางก่อนหรือคู่บุพเพสันนิวาสผู้ที่ได้พบจะเป็นผู้ที่มีฐานะมั่นคงทั้งความเป็นอยู่และอาชีพการงานเป็นผู้ที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือเป็นผู้ที่มีความใกล้ชิดสนิทสนมหรือเคยเป็นมิตรสหายกันมาก่อนได้พบเจอกันอย่างไม่คาดคิดเป็นผู้ที่มีบุคลิกและความสามารถที่โดดเด่นเป็นพิเศษมากกว่าผู้อื่นที่สังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนอีกทั้งยังเป็นผู้ที่มีเสน่ห์เป็นที่สนใจของเพศตรงข้ามดังนั้นจึงมีผู้มาติดพันอยู่บ้างพอสมควรเจ้าชะตาอาจจะต้องใช้ความมุมานะพยายามให้ได้มาเป็นคู่ร่วมชีวิตและจะประสบผลสำเร็จได้มาเป็นคู่ร่วมชีวิตดังหวังในภายหลังแต่งงานแล้วชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นอุดมด้วยโภคทรัพย์และตำแหน่งหน้าที่การงานใช้ชีวิตรักอยู่ร่วมกันจนตลอดรอดฝั่ง สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ด้านความรักจะมั่นคงถาวรซื่อสัตย์จริงใจต่อกันเป็นอย่างมาก และจะได้ร่วมมือกับคู่ครองคนรักทำมาหากินสร้างผลประโยชน์และรายได้เป็นอย่างมาก สำหรับอุปสรรคและปัญหาด้านความรักพอมีอยู่บ้าง ระยะนี้ด้านธุรกิจการงานที่ได้ร่วมมือกันหาเงินหาทองหารายได้และประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีดังนั้นจึงมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาเป็นจำนวนมากปัญหาด้านรายรับรายจ่ายด้านการเงินจึงมักจะมีเกิดขึ้นแต่ก็เป็นเรื่องเล็กน้อยถ้าปรับความเข้าใจกันให้ดีอย่าให้อำนาจเงินอยู่เหนือกว่าด้านความรักชีวิตรักจึงจะดำเนินไปอย่างราบรื่น หลังวันที่ 14 มิถุนายนไปจนตลอดทั้งเดือนช่วงนี้ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีคนโสดจะมีโอกาสได้พบรักอีกครั้งผู้ที่ได้พบจะเป็นผู้ที่มีเสน่ห์และมีฐานะดีเป็นหลักเป็นฐานเป็นผู้ที่มีรักแท้ซื่อสัตย์และจริงใจเทิดทูนความรักอยู่เหนือสิ่งอื่นใด ไม่ว่าจะยากดีมีจนก็ไม่เป็นอุปสรรคและปัญหาที่จะมาขัดขวางด้านความรักและพร้อมที่จะช่วยเหลือในทุกๆสิ่งให้คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีและมักจะนำโชคและสิ่งดีๆมาให้อยู่อย่างเสมอๆเป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีต่อคนรอบข้างและผู้คนทั่วไป เป็นผู้ที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือได้พบเจอกันในต่างถิ่นต่างแดนสำหรับอุปสรรคและปัญหาด้านความรักพอมีอยู่บ้างการสานสัมพันธ์รักอาจจะมีผู้ใหญ่และลูกน้องบางคนคอยคิดกีดกันหรือแย่งชิงด้านความรักดังนั้นควรรักษาอารมณ์ให้ดีใช้สติพิจารณาอย่างรอบคอบให้เกียรติซึ่งกันและกันและสานสัมพันธ์ด้านความรักให้ดำเนินไปอย่างราบรื่นจึงจะผ่านอุปสรรคและปัญหาไปได้ด้วยดีแต่งงานแล้วชีวิตรักจะประสบแต่ความสุขความเจริญอุดมด้วยโภคทรัพย์ สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ปัญหาด้านความรักเริ่มจะคลี่คลายลงไปในทิศทางที่ดีและมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้พาคู่ครองคนรักไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศอีกทั้งยังอาจจะได้พากันไปชมโบราณสถานวัดโบราณงานรำลึกด้านประวัติศาสตร์หรือพากันไปพบกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพากันไปปฏิบัติธรรมส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักมีความสดใสหวานชื่นและปรองดองกันเป็นอย่างดี สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีตุลตลอดเดือนมิถุนายนนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีตุลคือดาวอาทิตย์ ระยะวันที่1ถึงวันที่15มิถุนายนโคจรสถิตภพมรณะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาภิมุข ช่วงนี้ดาวแห่งโชคลาภถึงจะโคจรสถิตภพร้ายคือภพมรณะ แต่ช่วงนี้ดาวศุกร์เจ้าเรือนมรณะโคจรสถิตภพมรณะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรทำให้ภพมรณะไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ส่งผลดีให้แก่ดาวแห่งโชคลาภเป็นอย่างมากสำหรับช่วงนี้จะมีโชคใหญ่ที่มาจากด้านการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มาก และโชคใหญ่ที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ และจะมีโชคลาภที่มาจากด้านการขนส่งทุกชนิดระยะนี้เจ้าชะตาอาจจะโชคดีได้บ้านใหม่ได้รถใหม่ได้ที่ดินที่อยู่อาศัยใหม่ที่กว้างขวางและดีขึ้นมากกว่าเดิมอีกทั้งดาวแห่งโชคลาภยังมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะให้เจ้าชะตาได้รับมรดกพินัยกรรมหรือมรดกตกทอดด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอาทิตย์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพมรณะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาภิมุขอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์เจ้าเรือนตนุและเจ้าเรือนมรณะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่สมพลและดาวอาทิตย์ดาวแห่งโชคลาภอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุธเจ้าเรือนวินาศและเจ้าเรือนสุภะเป็นคู่ประชาสัมพันธ์ อีกทั้งยังอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพฤหัสที่เป็นทั้งเจ้าเรือนอริและเจ้าเรือนสหัชชะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรเป็นคู่มิตรจึงส่งผลดีด้านโชคลาภดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับข้อเสียด้านโชคลาภช่วงนี้บริวารลูกน้องหุ้นส่วนและศัตรูในธุรกิจด้านต่างๆบางคน อาจจะนำความเสื่อมเสียด้านชื่อเสียงและเกียรติยศมาให้ อาจส่งผลกระทบในที่มาแห่งโชคลาภให้เกิดขึ้นได้ ทั้งนี้เพราะดาวอาทิตย์ดาวแห่งโชคลาภโยกกับดาวราหูเป็นคู่เสื่อมเกียรติและอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวมฤตยูเจ้าเรือนอุตตะเป็นคู่เสื่อมอำนาจจึงอาจส่งผลเสียหายด้านโชคลาภให้เกิดขึ้นได้ดังกล่าว วันที่15มิถุนายนไปจนตลอดทั้งเดือน ช่วงนี้ดาวอาทิตย์ดาวแห่งโชคลาภยกเข้าสู่ราศีเมถุนโคจรสถิตภพสุภะ ส่งผลให้ช่วงนี้มักจะเกิดโชคลาภใหญ่อยู่อย่างเสมอเสมอช่วงนี้จะมีโชคลาภที่เกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ และโชคลาภในธุรกิจต่างๆในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศอีกทั้งโชคลาภด้านมรดกพินัยกรรมหรือมรดกตกทอดด้านธุรกิจต่างๆยังมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้รับสำหรับโชคลาภที่เกี่ยวกับด้านการเงินการหมุนเงินโชคลาภที่เกิดจากการติดต่อคบหาสมาคมประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มากและโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนมิถุนายน สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีตุลตลอดเดือนมิถุนายนนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลคือทิศประจำตัวคือทิศตะวันตกทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนบนทิศแห่งการงานคือทิศเหนือทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่อนไปทางทิศเหนือทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนบนค่อนไปทางทิศเหนือสำหรับการคำนวณหาทิศให้ใช้ที่อยู่ปัจจุบันเป็นศูนย์กลางและคำนวณหาทิศสิริมงคลดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆไปยังทิศที่ดีหันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล เดินทางออกจากบ้านไปยังทิศที่ดีซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกนั่งเก้าอี้นั่งอยู่ในทิศที่ดีทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีตุลครับสำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลคือ เลข6เลขประจำตัวตนเลข3เลขแห่งการเงิน เลข2เลขแห่งการงานเลข1เลขแห่งโชคลาภสำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวันใช้ในการสวดมนต์กี่จบปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร ATM และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนอยู่บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับเลข2เลขแห่งการงานปักธูป15ดอกบูชาพระพุทธรูปปางห้ามญาติเลข3เลขแห่งการเงินปักธูป8ดอกบูชาพระพุทธรูปปางไสยญาติเลข1เลขแห่งโชคลาภปักธูป6ดอกบูชาพระพุทธรูปปางถวายเนตรจะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกๆท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับโชคดีตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ